บางคนมาเกี่ยวก็ เขาให้มาเกี่ยวก็เกี่ยวบางทีก็ ตอสูงไง เขาไม่ทำแต่งตอต่ำๆตอหญ้านี่ มัน เวลามันเกิดมาทีหลังมันก็เอายาก เอาอีกหน่อยนึงก็เดี๋ยวก็ไปคุยกับพี่ๆน้องๆก็ลงไลฟ์เลย กะประมาณนั้นเนี่ย เนาะ ยกมือบ๊ายบายได้เลยพี่ๆน้องๆค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกท่าน ทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ทุก อีโมจิทุกดวง ขอบคุณขอบคุณค่ะ เอาละ เดี๋ยวค่อยยังเกี่ยวต่อ โอ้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  สวัสดีค่ะ17ท่าน ขอบคุณมากมายค่ะ34เลิฟขอบคุณขอบคุณค่ะ โอ้โห คือไวเถอะเนาะพี่ๆน้องๆ โอ้ มาหันมา บอกตัวขอบคุณกันไป หน่อยนึงเด้อ อย่าว่าบ่เมื่อยเด้อ เมื่อยคือกัน สวัสดี คุณแม่ละไม ทักสวัสดีคุณ ชอบเพลงยุค 90มณีกับไออูทักทาย คุณแม่ละไมเนาะ <coughs> น้องคุณจันก็ยังอยู่น้องแนวก็ยังอยู่ ขอบคุณขอบคุณค่ะ คุณพี่สันทนีก็ยังอยู่ ขอบคุณมากมายนะคะ ตอนนี้โอ้จะรีบลงไลฟ์แล้วโอ้โหเพราะว่าจะลงใกล้ชั่วโมงเท่าไหร่ ลมมาแรงแม่15เลย15ลมมาแรง ขอบคุณนะคะท่านที่อยู่ข้างบน ทุกท่านทุกกำลังใจ จิรภากราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ พรุ่งนี้ก็มาให้กำลังใจอีกนะคะท่านผู้ใหญ่ใจดีค่ะ อย่าทอดทิ้งจิรภานะคะ FC ก็ยิ่งไม่มากบ้านหลังยังไม่หลังใหญ่ <laughs> ประมาณนี้นะโอ้ เดี๋ยวค่อยหายใจได้ก็ ขอปีนขึ้นเนินแหม หอบคือกัน สวัสดีค่ะ 15 ท่าน ขอบคุณมากมายค่ะ 15 ท่าน 36 เลิฟ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ สำหรับกำลังใจดีงามทุกท่าน ทุกกำลังใจที่อยู่ข้างบนนะคะ ที่อยู่หน้าบ้านตอนนี้ก็ขอบคุณ ขอบคุณทุกท่านเหมือนกันค่ะ ขอบคุณโดยรวมเนาะ ขอบคุณตั้งแต่ท่านแรกที่มาเปิดบ้านให้เนาะ ถึงท่านที่มาทีหลังเลย ขอบคุณรวมรวมรวมเลย กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ทุกกำลังใจค่ะ ขอให้เดินทางกลับปลอดภัย ขอให้มีความสุข สุขกาย สุขใจ สุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บ ไม่ป่วย ไม่จนเนาะ ประมาณนั้นแหละ ท่านใดก็ทำช่องก็ขอให้ปังๆ ทุกท่านเลย ผู้ติดตามปังๆ ทุกท่าน ยอดซับเยอะๆ ยอดวิวเยอะๆ มากมาย สำหรับท่านที่มาให้กำลังใจจิดาภาวันนี้นะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ คำพูดหนึ่งคำพูดใด ถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัย ไม่ไพเราะเสนาะหู ท่านหนึ่งท่านใด ประมาณนั้นเลยเนาะ กราบขอโทษ ขอโทษ ขออภัยหลายๆ ค่ะ ให้อภัยด้วยนะคะ เสียงก็ไม่ไพเราะ เสียงก็ไม่หวาน เสียงประมาณนี้เนี่ย